สำหรับในเรื่องปัญหาข้อพิพาทกรณีที่ดินทำกินระหว่างรัฐกับประชาชนนั้นยังมีอยู่ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศนะครับและที่ชุมชนบ้านตระจังหวัดตรังก็เป็นพื้นที่หนึ่งนะครับที่ประสบปัญหานี้ด้วยเช่นกันแต่ว่าชาวบ้านที่นั่นก็ยืนยันในสิทธิบนที่ดินทำกินของพวกเขานะครับโดยมีวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นตัวเชื่อมความสามัคคีในชุมชนติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดตรังครับ
บ้านตระเป็นชุมชนเก่าแก่บนเทือกเขาบรรทัดอยู่ในตำบลปะเลียนอำเภอปะเลียนจังหวัดตรัง ชาวบ้านที่นี้อาศัยอยู่รวมกันโดยการพึ่งพาและแบ่งปัน ทุกๆปีในช่วงฤดูผลไม้ ชาวบ้านจะนำมาแบ่งปันกันในหมู่บ้าน ส่วนที่เหลือจะเก็บไปฝากพี่ๆน้องๆในหมู่บ้านข้างเคียง เช้าวันนี้มีชาวบ้านหลายสิบคนเดินทางมาที่น้ำซึ่งสร้างไว้เพื่อเป็นเพิงพักสำหรับผู้มานั่งเฝ้าทุเรียนเป็นเพราะพื้นที่ในบ้านจะมีต้นทุเรียนที่มีขนาดใหญ่และสูงมากไม่สะดวกที่จะปีนขึ้นไปเก็บได้จำเป็นต้องเฝ้ารอจนกว่าทุเรียนจะหล่นลงมาเอง
ก็เก็บเรียนมาตั้งแต่เรียกลืมลืมก่อนครับและความรุ่นแม่นายโย ก็ต่อเนื่องมาจากปัจจุบันนี้เขาเก็บเรียนกันอยู่ปันนี้เขาคว้าเรียนเขาควรเรียนกันอยู่ในสวนครับและความมาแต่ก่อนนั้น ก็ ประวัติเดิมก็กมาปนัน ยุค ตั้งแต่ยุคแม่มา ยุคย่ายมายุคย่ายมายุคแม่ปัจจุบันนี้ก็ คือยุคนายโยก็เขาเก็บกันอยู่ปันนี้ตลอด
การที่ชาวบ้านมาเฝ้ารอผลผลิตจากธรรมชาติเพื่อนำไปเป็นอาหารและเอาไปขายเพื่อเลี้ยงครอบครัว เป็นภาพที่ชินตาแต่สะท้อนวิถีชีวิตของคนที่นี้โดยแท้จริงแล้วนี่คือวัฒนธรรมของคนพื้นถิ่นที่ใช้ช่วงเวลาหนึ่งในการพบปะพูดคุยถามไถ่ทุกสุขกัน จนสร้างสำนึกรวมกันโดยจัดตั้งเป็นองค์กรชุมชนบ้านตระมีระเบียบมีกติกาในการใช้ทรัพยากรรวมกันอย่างชัดเจน
คือมีระเบียบกันอยู่แล้วแหละ ในระเบียบกฎกติกาขององค์กรเองก็ดี คือช่วยกันให้รักษา อ่ากับ ที่เรามี ชาวบ้านเองก็ช่วยกันผลักดันเรื่องเจนุสชุมชนอยู่ ตรงนี้เผื่อแก้ไขปัญหา รักษาสิ่งของปันผืนเมืองของพวกเราเช่นว่ายางพาราก็ดี เรียนก็ยังมีเป็นร้อยๆต้นอยู่อายุเป็นร้อยๆปีอยู่นี่ยังมีอยู่มาก
ถือไอ้เกี้ยวนั้นกะลูกมันเกี้ยว ก็ตั้งถือพอลูกมัน
ไม่เพียงการแบ่งปันที่หยิบยื่นให้กันเท่านั้นแต่วิถีชีวิตของคนบ้านตระเป็นวิถีชีวิตที่ปฏิบัติสืบต่อกันมายาวนานจนกลายเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นแต่ถ้าในอนาคตสิทธิการหาอยู่หากินของชาวบ้านตระหมดไปจากป่าบนเทือกเขาบรรทัดวันนั้นคงเป็นวันที่วัฒนธรรมท้องถิ่นหล่อมสลายหายไปเช่นกัน นักข่าวพลเมือง เครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัด จังหวัดตรัง รายงาน
น่าจะทำไปตรงไหนล่ะ